สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมเอาวันนี้ตอนนี้พอ อ่าผม ได้มาเห็นไฟไกลๆนะครับผม เห็นแสงไฟไกลๆแต่อยากรู้ว่าเขาจะทำอะไรกันก็เลย เดี๋ยวเราจะลองไปดูกันนะครับ ว่าเป็นใครที่ไหนแต่ว่าไฟมันสวยมากครับ โอ้นี่ครับทุกคน ไฟสวยมากขอบอกครับผมนี่ผมกำลังเดินไปนะครับผม พอดีว่า ทางนี้เขาจะมีการพรุ่งนี้เขาจะมีการแบบว่า อ่าสูบบ่อจับปลากันนะครับ ผมนะครับ บ้านของเจ้าของบ่อนะครับ กำลังจะสูบบ่อจับปลากันทีนี้ผมมา บังเอิญแวบ กวาดสายตามาเห็นนะครับอ่าเป็น อ่าเป็น อะไรก็ไม่รู้ครับแต่ว่าไฟสวยมากผมยอมรับครับ ผมจะลองมาดูนะครับ ว่ามัน คืออะไรครับ ครับผม นี่นะครับ โอ้เห็นเห็นเห็นคนแล้วครับเห็นคน อ๋อ ไฟที่มัน ไฟที่มันสว่างสว่างนั้นมันเป็นไฟซาเล้งครับผม โอ้โหนี่ครับ
ผมไม่ใช่
มาเจอแล้วครับเจอแล้วครับนี่ครับอ่า
ผมไม่ธรรมดานะครับ
ลุง ลุง คุณลุงครับอ่าคุณลุงมาทำอะไรครับ
ผมผม กูตอบว่าถึก
<laughs> โหลุงนี้มีอารมณ์ขันครับมีอารมณ์ขันโอ้
กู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 ปวดหัวว่ะ
โห ผมบอก
กูกูกูปวดหัวว่ะ
โอ้สงสัยสงสัยเราจะคุยกับลุงคนนี้ไม่รู้เรื่องเดี๋ยวเราจะลองไปดูนี่นะครับอุ้ย มีเด็กน้อยมีเด็กน้อยอยู่ด้วยกันนะครับผมโอ้ ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้อย
อ่าชื่ออะไรครับ
ชื่อน้อย
โอ้เนนน้อยโอ้ชื่อเนนน้อยมาทำอะไรครับวันนี้ มาทำอะไรครับ
ข้าวเต้นครับ
เขาเต้นโอ้นี่ครับผม โอ้นี่สงสัยมากับแม่เขานะครับผม แม่เขานะครับอ่ะ
นี่ครับ อะไร
อ่าพี่ครับวันนี้พี่มาทำอะไรกันครับ
เน่เน่
จะมาด่ามึงไง
ครับ โอ้ยโอ้โห พระคนคนแถวนี้เขาไม่ค่อยอัธยาศัยไม่ค่อยดีนะครับผม
มียาสีฟัน
ครับผม อืม
มันเข่าทั้ง
นี่ครับ
เน็ตทั้งโทรศัพท์เลยมึงจะเบา
โอ้
พัดลมคือดับอ่ะ
นี่คน เดี๋ยวนะอุ้ยมีซาเล้งสองคัน
บางนี้มันแลน
สองคันครับนี่ครับอ่า ครับ
พร้อมแล้ว
พี่พี่พี่สวัสดีครับพี่จะด่าผมไหมครับ
ไม่ด่าครับเดี๋ยวผม
ผมเจอคนแรกมานี่ก็โอ้โหคนที่สองนี่ก็โอ้โห
พี่พี่เป็นคนให้อภัยคน
สุดยอดเลย
พี่ให้อภัยคนพี่ไม่
โอ้พี่พี่มาทำอะไรกันครับ
มามาแคมปิ้ง
แคมปิ้งโอ้โห
ครับผมวันนี้มาแคมปิ้งวันนี้ได้ปลาแล้วประมาณเจ็ดสิบโลนะครับ
เจ็ดสิบโลพี่มาพี่มา
มาตั้งแต่หัวค่ำเลย
มาในหัวค่ำเลยนะอ๋อ นี่นะ ผมขอผมขอถ่ายรูปพี่ได้ไหมครับ ผมขอลงลง YouTube ได้ไหมครับ
อ่าได้ได้ได้เลย
ได้เลยนะครับ โอเค
น้ำนี่ออสเอาเข้าไปเลย
โอ้พี่คนนี้ พี่คนนี้นะครับ ใจดี เจอคนแรกนะครับ โอ้โห คนที่สองนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลย เพราะงี้ผมไม่รู้จักอะไรเขาเลย เขาด่าผม โอ้โห อย่างเดียวเลย โอ้โห ไม่ไหวนะครับ
วึงเลยเหรอเนี่ย
คนแรกคือนุ่นไง
เอาเข้าไปเลยไปกันในมุ้งเลยลุกไปเลย
โอ้โห
ของ
ตอนแรกมาไกลๆผมคิดว่าเขาขายอะไรกัน
ของตะวุธใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
ระโบ ของของตะวุธใหญ่กว่า
นี่นะครับ รีวิวนะครับนานาเป็ดแปดช็อป
ของตะวุธใหญ่กว่าสูงกว่า
โอ้โห ซาเล้งเขาซาเล้งเขาสวยครับ คืนนี้นอนนาอ๋อเขามานอนนาสโลแกนของเขาโอ้โห ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกัน
เขามีพัดลมเฮ้ยเขา
โอ้โหพัดลมมีเน่ปะ มึงไปเอาเต้นมากลางมึงมานอนกับกูก็ได้
<laughs>
ก็กูไว้ใจบ่ได้
ลุงคนนี้เขาเมาหรือเปล่าครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้นะ ผมไม่รู้จักกับเขาเลยนะ
ผมผมไม่เคยเมา
นะ
ผมผมผมไม่เคยเมาครับ
ขำๆครับขำๆ